วันนี้พ่อก็เกี่ยวข้าว ข้างสระน้ำแล้วนะคะ ข้างบ่อเลี้ยงปลาแล้วค่ะ แต่เกี่ยวยังไม่หมดนะคะ ฝั่งนั้นยังไม่สุกดีค่ะ สองฝั่งยังไม่สุกดี ฝั่งนี้สุกแล้ว ตอนนี้ก็จะเห็น บ่อเลี้ยงปลา ชัดหน่อยเพราะว่า เกี่ยวข้าวออกแล้ว มีกบขึ้นมากินอาหารด้วยนะคะ กบประมาณยี่สิบกว่าตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูผลผลิตที่พ่อเกี่ยวนะคะ อันนี้ก็ยังไม่สุกจ้ะ ล้ม พ่อเกี่ยวแล้วเอามาตากไปนะคะ นี่จ้า อันนี้ก็คือผลผลิต รอบๆสระนะคะ ที่พ่อปลูกไว้นะคะ บรรยากาศยามเย็นที่สวนหลังบ้านของเรานะคะ